ยะมหังสัมมาสัมพุทธัง ภควันตังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังภควันตังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดทุกข์ได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสวาขาตัง ภควตาธัมมังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ด้วยสักการะนี้ ยะมหังสุปฏิปันนัง สังฆังสรณังคโต อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี ซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดโรคได้จริง ด้วยสักการะนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่ว ขอมาโทษขอโทษต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เราได้พลาดพลั้งลงไปแล้วด้วยกายวาจาใจตั้งแต่เด็กเล็กไม่รู้จักเดียงสามาจนกระทั่งถึงบัดนี้ขอมาโทษขอโทษแล้วกายวาจาใจของเราจะได้เป็นของบริสุทธิ์สมควรเป็นภาชนะรับรองพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตสืบต่อไปก่อนที่จะขอมาโทษขอโทษพระรัตนตรัยต้องนอบน้อมพระรัตนตรัยด้วยปณามคาถาคือนะโมสามหน หนที่หนึ่งนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอดีต นะโมหนที่สองนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในปัจจุบัน นะโมหนที่สามนอบน้อมพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในอนาคตทั้งหมดด้วยการต่างคนต่างว่านะโมดังๆพร้อมกับสามหนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะ อัจโยโนพันเต อัจจคมา ยถาภาเล ยถามุลเห ยถาอกุสเล เยมยังกรัมหา เดวังพันเตมะยัง อัจโยโน ปฏิคันหาทา อายติงสังวรยามิ ข้าพเจ้าขอวโรกาส ได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพียงไรแต่ข้าพเจ้า เป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ได้กระทำความผิด ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปนะเบื้องหน้า กายวาจาใจของเราเป็นของบริสุทธิ์ต่อแต่นี้ก็ได้อาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในอดีตปัจจุบันอนาคตก็สิงสถิตในกายวาจาจิตสืบต่อไปนะอุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา สมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้ว มากความเล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่ และสมเด็จพระพุทธเจ้า อันจักได้ตรัสรู้ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และสมเด็จพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระนพโลกุตระธรรมเจ้า เก้าประการ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด อุกาสะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนา พระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอดีตการล่วงลับไปแล้วจะนับจะประมาณไม่ได้ และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า และพระอริยสงฆ์กับสมมติสงฆ์ ในปัจจุบันนี้ ขอจงมาบังเกิด ในจักขุทวารโสตทวาร ฆานทวารชิวหาทวาร กายทวารมโนทวาร แห่งข้าพระพุทธเจ้า ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด ขอเดชคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า ท่านผู้หญิงว่าครูบาอาจารย์เนาะคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ คุณมารดาบิดา คุณทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี สัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา แต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา ตั้งแต่เล็กแต่น้อย ระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดี ขอบารมีทั้งหลายเหล่านั้น จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผล ในการบัดเดี๋ยวนี้เถิด นิพพานปัจจโยโหตุ วิธีทำสมถวิปัสสนา ต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน วิธีทำสมถวิปัสสนาต้องมีปริกรรมภาวนากับปริกรรมนิมิตเป็นคู่กัน ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนอย่างกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ปริกรรมนิมิตให้กำหนดเครื่องหมายเข้าใสเหมือนอย่างกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีขนแมวโตเท่าแก้วตา ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำไม่เหลื่อม ผู้หญิงกำหนดเข้าปากช่องจมูกซ้ายผู้ชายกำหนดเข้าปากช่องจมูกขวาอย่าให้ล้ำให้เหลื่อม ใจของเราที่ยืดไปยืดมา แวบไปแวบมา ให้เข้าไปอยู่ในปริกรรมนิมิตปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวา ข้างนอกโตเขาดวงโตเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา ข้างนอกโตดวงเท่าแก้วตาข้างในดวงโตเท่าเม็ดพุทธรักษา แต่ว่าใสขาวเหมือนกระจกส่องเงาหน้าแบบเดียวกัน หญิงกำหนดปากช่องจมูกซ้ายชายกำหนดปากช่องจมูกขวาและให้ปริกรรมภาวนา ประคองปริกรรมนิมิตนั้นไว้ว่า สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใส สัมมาอรหัง กรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนั่น สัมมาอรหังกรึกถึงดวงที่ใสใจอยู่กลางดวงที่ใสนิ่งอยู่นั่น ให้บริกรรม ประคองใจกับเครื่องหมายที่ใสนั่นว่า ปากช่องจมูกหญิงซ้ายชายขวาว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายขึ้นไปแค่เพลาตาหญิงอยู่ซีกซ้ายชายอยู่ซีกขวากรงหัวตาที่มุนตาออกตามช่องลมหายใจออกข้างใน และบริกรรมประคองเครื่องหมาย สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อนเครื่องหมายตรงลำดับเพลาตาเข้าไปฐานที่สามตรงกลางไม่ก่อนซ้ายขวาหน้าหลังและบนกลางกักพอดีและบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางกักศีรษะข้างในว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วก็เลื่อน เครื่องหมายนั้น ตรงนี้ มีคนละเม็ดอยู่ เพราะ ต้องมีวิธี เมื่อ ถึงฐานที่สามแล้ว ต้องเลือกตาไปข้างหลัง เลือกตาไปข้างหลังให้ตาค้างเหมือนคนชักจะตาย ค้างกันไปค้างกันไปจนกระทั่งใจหยุด ความเห็นกลับเข้าข้างใน พอความเห็นกลับเข้าข้างในก็เลื่อนเครื่องหมายฐานที่สามไปที่สี่ปะช่องเพดานที่รับประทานอาหารสำลักให้เหลือไม่ล้ำพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายอยู่ฐานที่ สี่เนี่ยว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง แล้วเลื่อนไปฐานที่ห้าปากช่องเพดานที่รับประทานปากช่องคอ เหนือเลือกกระเดือกมันกลางกักปากช่องไทแก้ว และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ปากช่องคอว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้งแล้วเลื่อนไปกลางตัวสุดลมหายใจเข้าออก ไม่ก่อนใส่ขวาหน้าหลังล่างบนกลางกักพอดี และบริกรรมประคองเครื่องหมายที่กลางตัวว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังสามครั้ง และเลื่อนเครื่องหมายถอยหลังขึ้นมาเหนือกลางตัว2 นิ้วศูนย์ตรงนั้นเรียกว่าศูนย์ ตรงนั้นมี0 5 0ศูนย์กลางหน้าขวาหลังซ้ายศูนย์กลางอากาศธาตุหน้าถัดน้ำขวาถัดดินหลังถัดไฟซ้ายถัดลมเครื่องหมายใสสะอาดลอยช่องอากาศกลาง แล้วบริกรรมประคองเครื่องหมายที่ช่องอากาศกลางว่าสัมมาอรหัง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 เครื่อง กลางนั้นเป็นอากาศว่างกลางแล้วก็เป็นดวงใสเท่าดวง เท่าแก้วตาอยู่กลางนั้น ใจก็อยู่กลางดวงนั้น กลางนั้นจนกระทั่งแก้ไขจนกระทั่งใจหยุด สัมมาระหัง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 ที่บริกรรมว่าสัมมาระหังเพื่อจะประคองใจให้หยุด สัมมาระหัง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 พอถูกส่วนก็ใจหยุดกึกอยู่กลางดวงนั้น มืดก็อยู่ตรงนั้นสว่างก็อยู่ตรงนั้นไม่ต้องถอยไปถอยมา นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ พอนิ่งถูกส่วนเข้าก็ มืดกันนะเข้าก็เห็นดวงใสสว่างก็เห็นดวงใสใจก็อยู่กลางดวงใส แต่ว่ามันไม่นิ่งมันไม่หยุดมันตับสายไปบริกรรมซ้อมไว้สัมมาระหัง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 สัมมาพอถูกส่วนก็มันหยุด หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย หยุดแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย ดูนิ่ง ถ้าอยากขยื่นนึกก็เสื่อมนึกขยับไปซะบริกรรมซ้อมไว้สัมมาระหัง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 ไว้ จนกระทั่งหยุดนิ่งพอหยุดนิ่งแล้วไม่ต้องบริกรรมเพ่งเฉย วางอารมณ์เฉยหยุดอยู่เท่านั้นแหละหยุดเท่านั้นแหละจะไปนึกถึงมืดสว่างนะ หยุดอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนิ่งอยู่เท่านั้นแหละ หยุดนั่นแหละเป็นตัวสำเร็จ ที่บอกแล้ว สมณะหยุดสมณะหยุดพระองค์ให้นายว่าสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดนี่หยุดนี่แหละ เรียนคงนี้แหละให้มันได้คงนี้ซะก่อนหยุดนี่ซะก่อน อื่นอย่าเพิ่งไปพูดมากนักใหญ่โตมโหฬาร พูดหยุดนี่ซะให้มันตกลงกันก่อนมาหยุดได้แล้วหรือถ้าหยุดได้แล้วก็เอาแล้วต่อกันไปอีก ให้หยุดก่อนนะหยุดนิ่ง ให้หยุด ทางศาสนาเดินอย่างนี้ตรงส่วนอย่างนี้ ก็จำให้มั่นไปทัน เป็นมันเนี่ยสัมมาระหัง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 สัมมานิ่ง เป็นมันคงที่เดียวจะให้เคลื่อน